เราตั้งใจว่าเราจะฝันให้ใหญ่นะครับนั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าธนาคารเพื่อการพัฒนาเราตั้งใจจะไปให้ไกลขึ้นกว่าเดิมเราจะวิ่งไปหาตลาดใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการไทยเราเริ่มต้นจาก C L M แล้วก็ V และในขณะเดียวกันเราก็จะไม่หยุดอยู่แค่นี้เราจะพาผู้ประกอบการไทยไปไกลมากขึ้นกว่าเดิม อันแรกนะครับเราต้องการที่จะดึงเอาความเป็น ธนาคารเพื่อการพัฒนากลับมา ธนาคารเพื่อการพัฒนาเคยเกิดขึ้นในประเทศแล้วกว่า 27 ปีเราดึงเอาอัตลักษณ์นะครับเอากลิ่นอายเราก็เอาพันธกิจเดิมๆที่เราเคยทำร่วมกันกับ IFCT กลับคืนมาครั้งหนึ่งเราเคยสร้างอุตสาหกรรมที่เราชื่อว่าพาณิชย์นาวีวันนี้เราก็จะสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น Bio Circular Green ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Health Technology Infrastructure ใหม่ๆรูปแบบการลงทุนใหม่ๆ เราตั้งใจว่าเราจะฝันให้ใหญ่นะครับนั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าธนาคารเพื่อการพัฒนาเราตั้งใจจะไปให้ไกลขึ้นกว่าเดิมเราจะวิ่งไปหาตลาดใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการไทย ไม่ว่าจะเป็นในเซาท์แอฟริกาหรือว่าลาตินอเมริกาภาพพวกนี้เป็นภาพที่เราตั้งใจที่จะไปให้ไกลเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าตลาดใหม่ให้กับประเทศไทยแต่ในที่สุดเราก็จะไม่เคยลืมสิ่งที่เป็นพันธกิจตั้งต้นของเราคือเราจะไม่ทิ้งคนตัวเล็กนะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการ SME ทั้ง 3 ล้านรายสามารถที่จะเข้ามาเป็นลูกค้าของ Exim Bank ได้นั่นคือภาพที่เราเรียกว่า Dual Track Policy Track แรกก็คือการเดินไปให้ไกลเดินไปให้ใหญ่เดินไปให้กว้างเดินไปให้ลึกในมุมของธนาคารเพื่อการพัฒนาแล้วก็อีก track หนึ่งก็คือการทำหน้าที่เป็น SME Trading Facilitator ครบที่เดียวในการที่จะเดินเข้ามาหาที่ Exim Bank และสามารถที่จะได้ทั้งตัวสินเชื่อข้อมูลในตลาดใหม่ๆแล้วก็วิธีการในการป้องกันความเสี่ยงทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงทางด้านการชำระเงินหรือว่าความเสี่ยงในเรื่องของค่าเงินผันผวนต่างๆภาพนี้เราสามารถที่จะปิดแกปให้กับผู้ประกอบการไทยได้ครับ อันแรกก็คือพี่น้อง SME ไทยนะครับเรามีอยู่ในสัมมโนธุรกิจเนี่ยกว่า 3 ล้านรายนอกสัมมโนธุรกิจอีกเกือบ3 ล้านรายรวมกันเป็นทั้งหมดเนี่ย6ล้านรายทั้ง 6 ล้านรายเนี่ย 99.99% กระจุกตัวอยู่ในตลาดที่เราเรียกว่าตลาดภายในประเทศจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถที่จะ re-spirit นะครับก็คือพาพี่น้อง SME ไทยเนี่ยให้มีความกล้าในการที่จะเริ่มต้นข้ามโขงนะครับ ไปทำธุรกิจ ไปทำการค้า ไปทำการลงทุนที่เวียงจันทร์หรือหลวงพระบาง เราจะข้ามอิราวดีนะครับ ไปทำธุรกิจ ไปทำธุรกรรม ไปทำลงการลงทุนเนี่ยที่ประเทศพม่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเริ่มต้นจากการมี Rep Office นะครับ Rep Office ในวันนี้ของ Exim Bank เปิดแล้วทั้ง 4 ประเทศ คือตัว C L M แล้วก็ V นะครับ ภาพพวกนี้เป็นภาพที่เราจะเติมความกล้านะครับ ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นนักรบกัน เพราะฉะนั้นเรากลับมาเป็นนักรบกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะจับดาบในมุมของเศรษฐกิจ วิ่งเข้าไปฉกฉวยโอกาสนะครับ ให้กับผู้ประกอบการไทย ผ่านสิ่งที่เราเรียกว่าทีมไทยแลนด์ซึ่งมี Rep Office แล้วก็มีสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยเป็นตัวกลางในการเชื่อมโยง Business Networks ต่างๆ เราไม่ใช่เติมแค่ทุนอย่างเดียว เราเติมความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นความรู้เกี่ยวกับตลาดใหม่ เรามีให้กับผู้ประกอบการในทิศทางที่คิดว่าน่าจะง่ายต่อการที่จะย่อย เรามีเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผันผวนของค่าเงิน หรือป้องกันความเสี่ยงในมุมของการชำระเงิน และที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีวงเงินที่ง่ายกระชับในขณะเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะทำให้โอกาสเหล่านั้นเนี่ยใน global scale สามารถให้ผู้ประกอบการไทยหยิบฉวยเอามาได้ครับ อันแรกเราอยากที่จะดึงผู้ประกอบการไทยนะครับให้กลับมาสู่บรรยากาศที่เราเรียกว่า 3 รีนะครับ รีตัวแรกเนี่ยคือการ reboost หรือว่า re-spirit ทำให้ผู้ประกอบการไทยมีความกล้าที่จะเป็นนักรบเศรษฐกิจในการที่จะออกไปช่วงชิงโอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นใน global scale เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเติมในมุมของการป้องกันความเสี่ยงทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุน ความเสี่ยงในเรื่องของการชำระเงินกับคู่ค้า ความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนของค่าเงิน ภาพนี้จะเป็นภาพที่ทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้น เราทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของทีมไทยแลนด์นะครับ คอยประสานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลของตลาด หรือในมุมของเศรษฐกิจการเมืองและสังคม จริตของผู้บริโภค behavior ต่างๆ ที่สามารถที่จะสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยได้ เราเริ่มต้นจาก C L M แล้วก็ V และในขณะเดียวกันเราก็จะไม่หยุดอยู่แค่นี้ เราจะพาผู้ประกอบการไทยไปไกลมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการไทยต้องสามารถฉกฉวยโอกาสเหล่านี้ได้ อันที่ 2 คือการที่เรา restructure เรามีสินเชื่อที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ เรียกว่าสินเชื่อ transformation loan ในการที่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องจักรที่ทันสมัยนะครับ ในขณะเดียวกันสามารถที่จะซื้อซอฟต์แวร์มาปรับปรุงวิธีบริการหรือว่าวิธีการผลิตได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มีราคาถูกกว่า industry norm ได้ในระหว่าง 2 ปีที่เป็น 2% เนี่ยเขาก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง นั่นคือการ restructure แล้ว re ตัวสุดท้ายก็คือการ rebalance นอกเหนือจากการที่จะให้ความรู้ นอกเหนือจากการที่เราจะเติมทุนแล้วเนี่ยเรายังให้สิ่งที่เรียกว่าความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ เราพยายามที่จะดึงเอาคอนเซ็ปต์ที่เราเรียกว่า bio Circular Green นะครับเข้ามาให้กับผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาที่เป็น rooftop solar rooftop สามารถที่จะจ่ายไฟนะครับเลี้ยงตัวธุรกิจของผู้ประกอบการและโรงงานของพวกเขาได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรากระตุ้นจิตสำนึกให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยนอกเหนือจากมีศักยภาพในการที่จะแข่งขันในเวทีโลกแล้วเนี่ยยังเป็นผู้ประกอบการที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมมวลรวมอีกด้วยครับ